สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดก็จะให้ลุงสาดทาสีนะคะเนาะ นี่ ทาสีรอ
ติดหน่อย เสร็จสุดก่อน เอง
นะ อืม ภาพลงลุ้นอ่ะ ไม่เป็นกว่าเซ็งตะเราที่ห้องเก็บของ แวบๆไปไปแม่ไปอาเซ็งเราที่ห้องเก็บของดิ จะบัวไม้
หายจอนะ
แง่งเลยเอง
ไปไปไป
ไม่รู้ กระตูร้านตอนนี้ มาหาจอ
ตู้หนึ่งเขาเอาจะเหมาะละมันเกาะอุ้ยละ
สวัสดีทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นครัว ที่ลุงศาสตร์ปรารถนานะทุกท่าน ก็คืออยากได้ ตู้หรือว่าชั้นวางของที่สามารถล็อกได้ ผมไม่ขัดจัดให้ตามคำขอ นะความสูงของ เอ่อชั้นวางของเนี่ยห้าสิบเซนนะทุกท่าน เป๊ะๆเลย นะครับ ถ้าถึงข้างบนนี่ก็โอ้น่าจะประมาณห้าสิบห้านะ รวมแล้ว ห้าสิบห้าเซน นะทุกท่าน อืมตรงนี้นำเด้อรอยเชื่อมรอยอะไรเอาให้หมด นี่ข้างๆฝั่งเชื่อม เออเราไล่เก็บหมด เอออันนี้เป็นชั้นวางของนะทุกท่านที่ ผมจะเอาอย่างนี้นะทุกท่านก็คือเอาแผ่นตัวนี้ เอาแผ่นหลังคาของเฮียปิงเนี่ยมาแอมฝานี่ แอมฝาทำเป็น ชั้นวางของนะฮะ อ่าส่วนตัวนี้เนี่ยผมจะปูด้วยแผ่น เอ่อ เอาแผ่น
เดี๋ยวบางเงี้ยทีเตียนรุยบีกี่
ไม้ฝานะทุกท่านเอาแผ่นไม้ฝาปูนะ อืมเอาแผ่นไม้ฝาในการปู เพราะแผ่นไม้ฝาเนี่ยมันไม่เป็น ไม่มันมันไม่ผุนะเวลาลุงศาสตร์วางเกลือวางอะไรต่างๆมันก็ไม่ผุ
เฮียว่าเฮียฮัน จะบายนี่เหรอ
เออ เออ
เนี่ย กูก็บุญเจียแล้วกัน
ไม่ไม่ต้องย้ำที่เดิมเอาไปที่ใหม่เออมันจะได้ไม่เปลืองสี เออ นี่ให้วิศวะ ให้ทีมงานนะเก้าห้าการช่างนะทาสี ส่วนวิศวะก็มากินข้าว
เขามีแล้ว
เออ เอาไม่มีแล้วเนาะ เออ
ไปกับเงาไปแล้วว่าจะมืดก็
อืม
จะโวไปเพื่อเงาเงาจะว่างจะโวไปก็ตะเวียไว้หัว
อืม
อ่าทาให้หมด
จูอ่ะ
จู้เลยไปเพื่อเงาเจ้าว่าว่าเดิมทำให้ก็มาช่วยเดียนะให้เบิกพระอะไรกับเวนโร เบิกพระหรือว่าไปช่วยในตะเวียมามาบ่ช่วยในตะเวีย
เจ้าว่าบ่เจ้าว่าคนนั้นไม่ได้
ไม่เป็นยังห้าวเลยแบบโทษหัวเป็นเจ้าว่ามันตบละ จ้างกูก็มาอ้อนมันไปตะเวียว่าเต้าเลย เออ มีเรียงไม่มีเรงมานั่งแล้วมาช่วยมาตะเวียว่าดูเจ้าว่า
โอ้
ช่วยก็ด้วย
โอ้โห
ไม่ต้องทาซ้ำรอยเดิมทาทามันติดแล้วก็แล้วไปมองใหม่ เอาใส่สีอีกเทื่อนึง เออ ใส่ให้มันติดแล้วก็พอ คือแบบนี้นะวิ่งปืดเดียวแล้วก็แล้วนะ เออเอาวิ่งอีกปืดหนึ่ง
เวลาอีกซ้ำมันคือหลอกมันออก
เอามันแห้งแล้วจะไปเอาตัวนั้นไปเหมือนกับว่ามันดึงตัวเก่าออกเลย เออมันแห้งแล้วก็พอ เออคุณศาสตร์
โอ้นึกว่ามันสิติดเพิ่มนะ
มันไม่ติดเพิ่มแล้วมันจะมีแต่จะเปลืองสีแล้วไม่น่าจะทาสีจะเปลืองสีมากเลย เราทาสีแบบนี้นี่เอง ครัวเมื่อวานนี่ มดครัวนะ ประมาณไม่ถึงครึ่งกระป๋องนี่เลย เออมดครัวนะ ไม่ถึงครึ่งกระป๋องตา เจ้าทามันเปลืองสีอะไรเจ้าถูมองเก่า มันเนียนแล้วก็พ่อรอบหน้าก็ไม่ต้องซ้ำอีกเออเอาให้เนียนภายในปืดเดียวเลยนะ ปืดเดียวให้มันเนียนไปเลย ถ้าซ้ำอีกรอบสองมันก็จะดึงสีเก่าออก อ่ะเดี๋ยวให้ลุงสาดทาสีไป จะสำเร็จหรือไม่มาลุ้น เอาท่านเดี๋ยวผมจะไปโหลดคลิปก่อน อืมอันนี้เป็นชั้น เป็นตู้เก็บของนะพี่น้องแบบล็อกได้นะฮะ รับรองฝนไม่สาดแดดไม่ส่องเพราะว่ามันเป็นตู้ทึบนะทุกท่าน เออมันเป็นตู้ทึบนะไม่ได้โปร่งนะทุกท่านทึบเลย นะครับเอาของยังไว้ในแมงวันกับบตอมเพราะว่ามันเป็นตู้ทึบ ผมทำให้แบบทึบเลยนะ นับไม่ได้แบบโปร่งนะทุกท่าน อืม จบปัญหาเรื่องเครื่องครัวหาย เออมีแต่เยมอนหายแบบนี้ ซื้อโซ่มาล็อก จบนะชีวิตนี้นะ
เออ
<laughs>